มาแล้วนะครับทุกคนสำหรับละครใหม่ทางช่องวัน สามสิบเอ็ด เปิดโผละครใหม่ รักสลับลาย เรียกเสียงเฮตั้งแต่แฟนละครช่องวัน สามสิบเอ็ด ทราบว่าจะมีการเปิดโผละครใหม่ ซึ่งคว้านางเอกสาวสวย ปุ๊กลุ๊กฝนทิพย์ ประชันบทบาทกับพระเอกขวัญใจทัพแฟนคลับ หนุ่มมิวศุภศิษฏ์ และแบงค์อาทิตย์ ไม่นานทางดาราเดลี่มีโอกาสพูดคุยความคืบหน้าละครดังกล่าว จากบอสป้อนนิพนธ์ ก่อนจะแย้มว่าไม่ใช่รีเมค แต่เป็นผลงานแนวโรแมนติกคอมเมดี้ และขออุบชื่อเรื่องละครเอาไว้ และก็เป็นอันว่าสิ้นสุดการรอคอยกันแล้ว ยืนยันด้วยภาพเมื่อปุ๊กลุ๊กลงภาพคู่มิว พร้อมอ้อนแฟนๆว่ารักสลับลาย เรื่องนี้ยากมาก ขอบคุณปุ๊กลุ๊ก ฝากเนื้อฝากตัวกับน้องมิวด้วยครับ เอาเป็นว่าปีหน้ารับชมความสนุกแบบเต็มๆได้เลยครับ ผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องเรานะครับ